เป๋นสมุนไพรฮักษาอาก๋านปวดฟันเร่งด่วนได้อย่างดีเลยเจ้า บ่ต้องได้กิ๋นยาแก้ปวดเลย phatta Supasit สวัสดีเจ้า วันนี้ยอดยาสมุนไพรในช่อง phatta Supasit จะพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรพื้นบ้านเจ้า นี่ก็คือต้นต้อยติ่งหรือว่าต้นเปาะแปะ ออกดอกงามเลยเจ้า ไปตังใดก็เจอแต่ต้นต้อยติ่งเจ้า ตังบ้านพัดนี่ต้อยติ่งจะเยอะนะเจ้า ตุ่มข้างทาง ในสวนในไร่แบบเนี้ยเจ้า มีเยอะ มองดูเหมือนต้นไม้ดอกไม้ทั่วไปเนาะ เพราะว่าดอกเปิ้นสีสวยพอสมควรเจ้า นี่ ดอกออกเป๋นสีม่วงๆ ต้อยติ่งนั้นมีสรรพคุณทางยาทุกส่วนเลยเจ้าคุณผู้ชม ตั้งแต่ราก ใบ ลำต้น ดอก แล้วก็เมล็ดของเปิ้นแบบนี้ เป๋นสมุนไพรยาเจ้า หลายๆ ท่านอาจจะถอนทิ้งเนาะ เพราะว่าเกะกะ หรือว่าทำหื้อพืชผักของเฮาออกบ่สวยบ่งามเจ้า ส่วนมากจะถอนทิ้ง วันนี้ต้อยติ่งเก็บไว้เต๊อะเจ้า บ่ต้องเก็บไว้นัก เก็บไว้สักหน้อยก็ยังดี เพื่อที่ว่าจะเป๋นยาสมุนไพร ในต๋อนตี้เฮาเจ็บป่วยหรือว่าร่างก๋ายของเฮาเกิดโรคเกิดภัยขึ้นมาเนาะ วันนี้ท่านใดตี้มีอาก๋านปวดฟันเจ้า ปวดฟัน ปวดเยียะจาใดก็บ่หาย ต้อยติ่งจ้วยท่านได้เจ้า เฮาจะใช้ใบต้อยติ่งเจ้าคุณผู้ชม ใบของเปิ้นแบบนี้ เด็ดไปเลยเจ้า สี่ห้าใบ แล้วแต่เฮาจะเอาเนาะ ห้าหกใบก็ได้ เอาไปล้างหื้อสะอาดเจ้า ล้างสะอาดแล้วก็เอาไปต๋ำก็ได้ ต๋ำหรือว่าจะเอาไปเคี้ยวเลย แล้วก็อมไว้เจ้า ท่านใดตี้ปวดฟัน อาก๋านปวดนั้น เฮาอมไว้สักพักนึ่ง จะค่อยๆ ทุเลาเบาบางลงเจ้า บ่ต้องไปหาสมุนไพรตั๋วอื่น หรือว่ายาตั๋วอื่นเลย มีต้อยติ่งอยู่ในบ้าน ใจ๊ใบต้อยติ่งเลยเจ้า ใบเปาะแปะเนี่ย จ้วยท่านได้เจ้า เป๋นสมุนไพรฮักษาอาก๋านปวดฟันเร่งด่วนได้อย่างดีเลยเจ้า บ่ต้องได้กิ๋นยาแก้ปวดเลย สูตรนี้ดีแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม จะเอาไปต๋ำหื้อแหลกเหียก่อนแล้วก้อยมาอมก็ได้ หรือว่าจะเอามาเคี้ยวเลย เคี้ยวใบสดๆ แบบเนี้ยเจ้า ล้างหื้อสะอาดเหียก่อนแล้วก็เอามาเคี้ยวเนาะ ได้ทั้งสองอย่างเลยเจ้า หมั่นอมไว้นะเจ้าเน่อ อมไว้สักพักก่อน หื้ออาก๋านปวดมันทุเลาเบาบาง ก้อยคายทิ้งเนาะ แล้วก็บ้วนปาก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรต้อยติ่ง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า